อาการแบบไหนบ้างนะครับที่ถึงเวลาต้องเจียจานแล้ว วันนี้ผมจะพาไปดูครับ สวัสดีครับ ผมโฮปจากร้านยาง MTC พิษณุโลกครับ เราให้บริการเปลี่ยนยางรถยนต์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องผ้าเบรกและระบบช่วงล่างครับ ก็วันนี้นะครับลูกค้ามาเปลี่ยนผ้าเบรกเนาะนี่ แต่ว่าพอดีช่างสังเกตเนาะว่าโอเค ตัวจานเบรกนะครับถึงเวลาที่จะต้องเจียจานแล้วนะครับอาการแบบไหนบ้างที่ต้องเจียจานก็มีตั้งแต่เหยียบเบรกไปแล้วรู้สึกสั่นที่แป้นเบรกนะครับผมหรือว่ามีเสียงดังนะครับ เวลาที่เราเหยียบเบรกเนาะซึ่งอย่างเคสนี้ก็อ่าเรามาดูที่จานเบรกกันเลยครับ นี่คืออาการที่ควรที่จะเจียจานแล้วเนาะก็คือตัวจานดิสเบรกนะครับผมเนาะนี่มีรอยที่เด่นชัดนะครับ อันนี้ สามารถสังเกตได้ง่ายๆนะครับ ต่อให้เราใส่ตัวล้อตัวยางไปแล้วเนาะก็มองลอดระหว่างแม็กไปนะครับ ก็จะเห็นเนาะถ้าเกิดมันมีรอยชัดๆอย่างนี้นะครับ อ่านี้พอเราเอาเล็บเนี่ยลองกรีดไปดูเนาะก็จะรู้สึกตรงเนี้ยเป็นร่องลงไปเลยนะครับ อันเนี้ยถึงเวลาต้องเจียจานแล้ว เพราะว่า มันทำให้ตัว หน้าดิสเบรกกับตัวหน้าเบรกเนี่ย พอจับกันแล้วนะครับ มันก็ไม่แนบสนิทกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะอ่านี่ก็ทำให้เกิดเสียงได้นะครับผมหรือในบางรายก็อาจจะทำให้เกิดอาการสั่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ควรจะเจียจานแล้วนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่ มีข้อสงสัยเนาะก็สามารถให้ช่างเราช่วยเช็คให้นะครับ เรามีบริการตรวจเช็คให้ฟรีครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจนี่จะเจียจานนะครับ เราก็มีเครื่องเจียจานเบรกเนาะ แบบไม่ต้องถอดตัว จานดิสเบรกออกมานะครับ เราสามารถเจียแบบประชิดได้เลยเนาะซึ่งข้อดีก็คือใช้เวลาน้อยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับตัวอุปกรณ์อื่นๆมากนะครับผม ก็อันนี้เราคิดค่าบริการอยู่ที่ข้างละ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจใช้บริการติดต่อเราได้ที่ ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดเก้าสาม แปดแปดหกหก ครับ หรือที่ ไลน์ แอท เอ็ม ที ซี Thai หรือว่าทักมาทางหน้าเพจก็ได้นะครับ อยากทราบราคายางราคาน้ำมันเครื่องราคาผ้าเบรกเราจะมีทีมงานคอยช่วยตอบคำถามครับ สำหรับท่านที่มองหาศูนย์บริการยางรถยนต์ ที่จะช่วยดูแลรถยนต์ของคุณอยู่ พวกเราจะรอคุณอยู่ที่ร้านนะครับ ที่ร้านยางสีส้มๆข้างๆโกลบอลเฮาส์สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ